ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ไขโพสต์ที่คุณทำโฆษณา Facebook ไปแล้วครับ
Closed doors, I'm a fool for your love.
สวัสดีครับผมบอลครับคือใครที่ทำโฆษณา Facebook ไปแล้วเนี่ยแล้วอยากจะไปแก้ไขโพสต์เนี่ยถ้าคุณไปลองทำนะคุณจะพบว่ามันทำไม่ได้ใช่ไหมครับคือยิง ad โพสต์ไปแล้วเนี่ยคุณจะกลับไปแก้ไขโพสต์นั้นไม่ได้นะครับแต่ผมมีเคล็ดลับนะครับที่ให้คุณเนี่ยแก้ไขโพสต์ที่คุณยิง ad Facebook ไปแล้วนะครับคุณอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไงก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมอยากจะฝากให้คุณเนี่ยกด subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ใต้คลิปนี้นะเพราะว่าในช่องผมเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอดีๆมากมายเกี่ยวกับการขายของออนไลน์การทำโฆษณา Facebook นะใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ กด subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นโพสต์ที่ผมทำโฆษณา Facebook ไว้นะ เนี่ยผมจะเปิดมาที่หน้าจัดการโฆษณาให้ดูนะครับ จะเป็นอันนี้เลย อันเดียวกันนะครับ แล้วเนี่ยถ้าเราไปกด สาม จุดตรงนี้นะ จะเห็นว่ามันไม่มีปุ่มแก้ไขโพสต์แล้วนะ แล้วถ้าเราอยากจะแก้ไขเนี่ยทำยังไงนะครับ ในหน้าตัวจัดการโฆษณานะ เราจะเห็นแคมเปญที่เราทำโฆษณาอยู่อันนี้นะครับ เราก็กดไป edit นะครับ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับ มาที่ตรงโฆษณานะครับ อันสุดท้ายเนาะที่เราเลือกโพสต์ไปทำโฆษณาครับ เสร็จแล้วเราก็แค่ไปเปลี่ยนตัวโพสต์ที่ทำโฆษณานะ สมมุติเราทำอันนี้อยู่ใช่ไหมครับ มันคืออันบนสุดเนาะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขอ่ะ เราต้องเลือกเป็นอันอื่นมาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะ แล้วกดต่อไปครับ โอเค เสร็จแล้วก็กด publish ตรงนี้ครับ ก็มาที่หน้าเพจของเรานะครับ แล้วก็ refresh ไปทีนึง โอเค เสร็จแล้วให้เรามากดตรงปุ่ม สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีปุ่มแก้ไขโพสต์ขึ้นมาครับ คราวนี้เราก็สามารถแก้ไขพวกรายละเอียดของโพสต์ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งรูปอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับ คือปกติเนี่ย แต่ก่อนนะ เวลาที่เราลงรูปไปเนี่ย แล้วเราเรียงรูปผิดอย่างเงี้ย เราสามารถเอารูปสุดท้ายมาไว้รูปหน้าได้ แต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้เราเห็นปะครับ เนาะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้วิธีที่จะสลับตำแหน่งรูปผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูได้ที่มุมขวามือข้างบนนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถแก้ไขโพสต์ แล้วก็แก้ไขตำแหน่งรูปได้นะครับ โอเค สมมติคุณแก้ไขโพสต์นี้เสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดเซฟ แล้วคราวนี้มาที่ตรงตัวจัดการโฆษณานะ ที่เดิมตรงนี้ครับ เนี่ย change post นะ ตอนแรกก็กดตรงนี้นะครับ ก็กดไปใหม่ แล้วก็สลับกลับไปโพสต์เดิมครับ แล้วก็กดต่อไป continue แล้วคราวนี้เราก็กด publish เหมือนเดิมนะครับ คือเผยแพร่ แค่นี้แหละครับ เราก็แก้ไขโพสต์ที่เราทำโฆษณา Facebook ไปแล้วได้ครับ ถ้าใครที่มีคำถามเนี่ย พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเทคนิคอะไรใน Facebook นะครับ ในการยิง ad ในการทำเพจนะ ก็คอมเมนต์มาได้ ผมจะพิจารณาเอามาทำคลิปนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับ กดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นคลิปที่มีประโยชน์อย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่มันอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเราก็ได้นะ แล้วถ้าใครเนี่ยที่ขายของออนไลน์หรือว่ายิง ad Facebook นะครับแล้วอยากได้เทคนิคดีๆนะครับ กด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ